A Trip to the Moon คือภาพยนตร์ไซไฟเรื่องแรกของโลก ที่จะเปลี่ยนอนาคตของวงการหนังไปตลอดกาล A Trip to the Moon นะคือภาพยนตร์ที่กำกับโดยจอร์จเมอริเย่นะฮะในปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับ ซึ่งจอร์จเมอริเย่เนี่ยเขาก็เป็นนักมายากลนะเขาก็มีแนวคิดว่าเออการทำภาพยนตร์เนี่ยเป็นศาสตร์หนึ่งนะการสร้างภาพใหม่ๆเนี่ยเป็นเหมือนการทำมายากลอย่างหนึ่ง ซึ่งจอร์จเมอริเย่ก็ถือเป็นบิดาแห่งวงการภาพยนตร์ไซไฟในยุคแรกของวงการภาพยนตร์เลย เทคนิคที่เขาใช้เนี่ยก็คือ stop tick หรือว่า jump cut นั่นเองนะฮะทุกวันนี้ก็ใช้กันแพร่หลายนะก็คือการถ่ายเฟรมนิ่งๆเฟรมเดิมแล้วก็ cut ไว้ก่อนก็อาจจะเอาข้าวของมาให้ตัวแสดงถือแล้วก็จัมป์ของมาในมือ หรือถ่ายเฟรมเดิมแล้วก็ให้ตัวแสดงออกไปจากเฟรมปุ๊บแล้วก็ถ่ายทีนึงตัวแสดงหายไปจากเฟรมแล้วเป็นเทคนิคการถ่ายทำต่อในยุคแรกๆที่ใช้ตัวแสดงตัวละครหายไปหรือข้าวของกลับมาอยู่ในมือตัวละครก็ได้ เทคนิคต่อมานะครับ multi exposure นะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่าการใส่ dissolve ในการทำภาพยนตร์ คือถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้คนก็จะเห็นว่าไอ้ dissolve เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์โปรแกรมตัดต่อในทุกๆโปรแกรมนะซึ่งคนนี้แหละเขาเป็นคนแรกๆของโลกที่ใช้เทคนิคนี้เอามาใช้ในการทำภาพยนตร์ เป็นการซ้อนภาพหรือซ้อนฉาก เพื่อเปลี่ยนไปอีกฉากหนึ่งนะครับ ต่อมาจอร์จเมอริเย่เนี่ยก็มีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Stage Set Design นะหรือเรียกว่าเป็นการที่วาด background ขึ้นมาเลย เหมือนกับการทำละครเวทีนะแต่เอาเทคนิคเนี้ยมาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ จากที่เราดูในภาพยนตร์ก็จะเห็นตั้งแต่ฉากแรกของเรื่องนะที่แบบว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากมาประชุมกันแล้วก็ background เนี่ยก็จะเป็นเหมือนดวงดาวหมู่เมฆรูปทรงแปลกๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เรียกว่าการวาดเหมือนเป็นเหมือนโรงละครเวที ต่อมาการตัดต่อแบบ montage ภาพยนตร์เรื่องนี้นะมีการใช้หลายเซตต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นช็อตของนักวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็ยิงจรวดจรวดแล้วก็ยิงไปถึงดวงจันทร์แล้วก็ไปเจอเอเลี่ยนแล้วก็ตัดกลับมาที่โลก อันนี้คือเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบ montage อย่างหนึ่งของที่จอร์จเวใช้ทำนะครับ ก็คือเป็นการย่นระยะเวลาในการเล่าเรื่อง และนี่คือเทคนิคของภาพยนตร์ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน A Trip to the Moon ไม่ได้แค่พาเราไปที่ดวงจันทร์นะครับ แต่มันพาเราไปสู่ จุดเริ่มต้นของเวทมนต์แห่งวงการภาพยนตร์ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคหรือข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเราไว้